ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาตรวจโควิดกันนะคะ เนื่องจากรู้สึกว่าได้ยินเสียงไหมคะจมูกดีมากเลย ดังนั้นเราจะมาตรวจโควิดกันนะคะแล้วเราก็มีชุดตรวจนะคะโควิดนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะ เราได้มาฟรีนะคะจากที่ทำงานนะคะ เขาก็แจกทุกคนนะคะ แล้วในกล่องนี้ก็มี 10 ชิ้นได้นะคะ เราก็จะเลือกมาหนึ่งอันนะคะ นี่ก็อยากจะส่งไปขายที่ไทย แต่ว่าอย่าดีกว่านะคะ เอาละค่ะเราก็มาเปิดกันดีกว่านะคะ เราจะใช้มือเดียวเปิดนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ คือชุดนี้เนี่ยนะคะมันมีความเก๋ไก๋มากเปิดเปิดค่ะ มีความเก๋ไก๋มากเอาค่ะ อย่าดื้อนะคะ มีทั้งตัวนี้นะคะ ก็คือตัวเครื่องตรวจอะไรนั่นที่ drop นะคะ แล้วก็โอ้โหถูกคือจะผลิตมาทำไมทั้ง10แผ่น instruction 10อันอยู่10กล่องก็ผลิตมา10แผ่นแล้วก็มีไอ้นี่นะคะมีไอ้นี่ที่เราต้องใส่น้ำนะคะเอาตัวนี้เป็นตัวที่มีน้ำมาให้แล้วนะคะ เราไม่ต้องใส่สำหรับบางตัวบางแบบยี่ห้อก็จะแบบเป็นแบบแค่ขวดเปล่าๆแล้วก็เรามาใส่น้ำกันเองนะคะน้ำนี่เขาก็จะมีให้แต่ว่าอันนี้คือเขาน้ำยาเตรียมมาให้แล้วนะคะ ความชิคของมันก็คือ อันนี้นะคะทุกคน เห็นรูนี้ไหมคะเห็นรูนี้ไหมคะชิคมากค่ะ เราก็จะกดลงไปค่ะนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าเราตรวจกันจนว่าโปรแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็วนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเปิดอันนี้ก่อนนะคะโดยใช้มือเดียวค่ะทุกคน เก่งขนาดไหนคะค่ะทุกคนใช้มือเดียวแล้วไม่รอดนะคะ ต้องใช้สองมือแล้วก็ได้มาหนึ่งเครื่องค่ะนี่หนึ่งเครื่องนี้นะคะมีอะไรอยู่ข้างในก็คือมีอ๋อมีกันชื้นค่ะ แล้วก็มีตัวนี้ค่ะ ไม้สวรรค์เขาเรียกว่าอะไรแหละไม้ที่แบบฟินที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกค่ะ มือเดียวก็ไม่รอดนะคะโอ๊ยรอดค่ะนี่ค่ะ เราก็จะดึงมันออกมานะคะ เราอย่าจับมันนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหมือน cotton bud ตรงนี้เนี่ยค่ะ ก็เข้าจมูกแล้วก็แยงแยงแยงไปค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบในระหว่างไปเราก็จะแยงไปด้วยนะคะ คือตัวนี้อ๋อก็จะกระจีแบบโบฟินมากค่ะ คือใส่เข้าจมูกแล้วก็หมุนหมุนหมุนนะคะ ตัวนี้คือตัวที่ไม่ต้องใส่ลึกนะคะ เพราะว่ามันเอาแค่เมือกอะค่ะ แล้วก็แบบหมุนหมุนโอ้ยฟินมากโอ้ขอไปฟินก่อนนะคะแล้วก็คือมันฟินยังไงนะคะ ก็คือ อย่างที่บอกว่าไอ้ไม้เนี้ย